สำนักงานสหกรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราชเสนอ ข่าวสารงานสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรในจังหวัดนครศรีธรรมราช
เรารวมตัวกันอยู่
มารวมใจกันไว้
พร้อมก้าวเดินต่อไปภาคภูมิใจรักมันองค์กร
เราจับมือสร้างสรรค์ฝ่าฟันเพื่อราษฎร
ด้วยรักและเอื้ออาทรจากกรมส่งเสริมสหกรณ์
ด้วยความหวัง
สหกรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้รับมอบหมายให้นักการเงินจังหวัดนครศรีธรรมราช จำนวน ห้า คนประกอบด้วย นางสาวดารณี พงศ์ยี่หล้า นักวิชาการสหกรณ์ชำนาญการ นางสาวนันทนิตย์ มานพ นักวิชาการสหกรณ์ชำนาญการ นางสาวสุมนา นาแก้ว นักวิชาการสหกรณ์ชำนาญการ นางสาวรัชดาภรณ์ บุญวงศ์ นักวิชาการสหกรณ์ชำนาญการ นางสาวอุมาพร จันทรมาศ นักวิชาการสหกรณ์ปฏิบัติการ นางสาวนันนภัส แทนโป นักวิชาการสหกรณ์ปฏิบัติการ วิเคราะห์ข้อมูลทางการเงินของสหกรณ์การเกษตรระดับอำเภอจำนวน สิบแปด สถาบัน และสหกรณ์ออมทรัพย์ที่มีทุนดำเนินการเกิน ห้าพัน ล้านบาทขึ้นไป จำนวน สอง สถาบัน รวมทั้งสิ้น ยี่สิบ สถาบัน และรายงานผลวิเคราะห์ข้อมูลทางการเงินของสหกรณ์ให้สหกรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราชทราบ และนำเสนอผลการวิเคราะห์ในที่ประชุมผู้ตรวจการสหกรณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อให้ผู้ตรวจสหกรณ์นำข้อมูลไปประกอบการตรวจการต่อไป